ไม่อยู่บ้านสองวัน บัวดินบานเยอะเลยนะคะ ที่บ้านจะมีสีชมพู ดอกเล็ก กับสีชมพูดอกใหญ่ค่ะ อันนี้สีชมพูดอกใหญ่ แล้วก็จะมีสีเหลือง แต่สีเหลืองนานๆจะบานทีเห็นไหมคะ ต้นกะเพราอะไร เนี่ยพอไม่อยู่ มันก็จะ รกนิดหน่อยนะคะ ทิ้งไปสองสาม อุ้ยถั่วพู ฝักใหญ่แล้วล่ะค่ะ ถั่วพูฝักใหญ่แล้วนะคะ ถั่วพูก็เริ่ม ฝักใหญ่ ส่วนไอ้ที่ ออกดอกก็จะออกไปอะนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็ ก็เริ่มฝักใหญ่แล้ว อันนี้มีสองฝัก อันนี้ก็ อีกสองฝัก นะคะ ไม่อยู่บ้านสองสามวัน ไปค้างบ้านลูกสาวมา ซ่อนตรงนี้ก็มีนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมี มีฝัก มีฝักเล็กอีกฝักหนึ่ง เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะมีฝัก เนี่ยนะคะ เขาก็ซ่อนอยู่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ได้ยำอีกมื้อหนึ่ง อยู่บ้านก็ต้องลงทุกวัน ทิ้งเข้าไป เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ อุ้ย อุ้ย อันนี้ก็ออกเครือนะคะ ออกเครือ เดี๋ยวจะทำที่ใส่ให้ กันกระรอกค่ะ อันนี้ก็มี บัวดินบานนะคะ นี่ตะลิงปิงค่ะ เห็นไหมคะ ตะลิงปิง นู่นไปถึงนู่นเลย พวกนี้ดกมากค่ะ ค่ะ เอาไว้ใส่น้ำพริกก็ได้ ใส่ต้ม ปลาก็ได้ค่ะ กันคาว เขาจะมีเปรี้ยวๆจิ้มน้ำปลาหวานก็ได้นะคะ นู่น เขาจะไปถึงนู่นเลยนะคะ ออกตลอดปีเลยนะคะ